ครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับ เหรียญนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ ปี 2557 นะครับผมรุ่นพินัยกรรมนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับผมด้านหน้าก็จะตอกโค้ด3ตัวนะครับผม ตอกเป็นรูปหนูนะครับ นี่ แล้วก็เป็นยันนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับผม57นะครับผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะครับผมนี่อย่างนี้เลยนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญที่หายากนะครับผม จำนวนการจัดสร้างแค่ 3,000 เหรียญนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ หลวงปู่พาวัดบัวละลมนะครับผมอันนี้เป็นเจ้าวิธีปลุกเสกนะครับผมท่านเป็น ศิษย์เอกของหลวงปู่หมุนนะครับผมท่านบอกว่าใช้ได้ดีมากนะครับเหรียญนี้ใช้แทนรุ่นแรกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่น2นะครับผม นี่ครับใช้รุ่นนี้ดีกว่าครับผม แถมราคาก็ยังไม่แรงนะครับผมแค่หลักร้อยปลายๆนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับ นี่แหละครับผมเหรียญพินัยกรรมหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณนะครับผมที่รับชม